ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีป้าหลอน
ค่ะสวัสดีจ้ะ
ป้าหลอนนะคะ
ครับผม
อืม
อืมวันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านป้าหลอนเนาะหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยได้มาขอปู่ผีนานะครับโอ้เมื่อคืนนี้วิ่งแทบไม่ทันเลยนะป้าหลอนเนาะ
ขนลุก
<laughs> งู
ขนลุก
<chuckles> ขนหัวลุก
ขนลุกขนชันไปเลย
เข้าไปก็เข้าไปหม้องเฮ็ดพิธีอีหลีนี่เข้าไปในอัน้ที่อันบ่อนอันวางอันของเนาะ
โอ ครับ
จ้ะ
โอ้
นั่งนั่งอยู่เนี่ยงูนี่มายังไงไม่รู้เนาะป้าหลอนเนาะ
กำลังเว้าขึ้นบ่ให้มี
อืม
ครับ
ปาฏิหาริย์
ว่าให้มันมีปาฏิหาริย์เหมือนเมื่อก่อนแน่ปู่อีกสักพักงูมาเสด็จ
ค่ะ อืม
<laughs>
งูมีพิษซ้ำเนาะป้าลอน
เอองูมีพิษแล้วคันได้กัดก็คือตายแล้ว
เกือบได้วิ่งแล้วเนาะป้าหลอนเนาะ
อ่า <laughs> โอ้ย
แอดมินจนลุกแล้วอะ
เอาเฮาเฮาไล่หนีกว่ากว่านี้นี่เนาะก็
ครับ
ค่ะ
ลบไปหนี้ลบก็ลบอยู่คือจังฮู้จักความเออ
ครับ มันหายไปเลยนะ ครับมันหายไปเลย
แม่น
อืม
<laughs> คือฮู้จักความนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
เหมือนเพิ่นมาแสดงปาฏิหาริย์อีหลีเนาะ
เออคือ
ครับ
ค่ะ
มันเคยแต่กี้คันอันคันขอได้เลขแล้วก็ว่าโอ้ยคันแม่นอีหลีก็อันเฮ็ดให้เห็นให้ฮู้จักแหน่ว่าสิออกว่าอิหยังว่าสิแม่น
ครับ
ให้เป็นปาฏิหาริย์ให้เห็นแหน่ว่าซั่นก็พะโบมาโง่เนาะก็ไปวันบ่ดีพร้อมนะ
อืม ครับ
จ้ะ
อืมแต่ว่า
วัน
วัน
ถ้าเป็น
อังคาร
อังคาร
ครับมันแข็งเนาะ
อืม วันแข็ง
ครับแต่ว่าถ้าเป็นปลาหลอนมาก่อนไปคนเดียวเนี่ยก็คือว่ามาเลยใช่ไหม
แล่นแล้ว <laughs> มาแล้วแล่น
มาเป็นตัวเลยใช่ไหมครับปลาหลอน
มาแม่นอยู่แต่กี้
อ๋อ
ย่างเสียงย่างมา
ครับ
ย่างย่างมาใกล้สิฮอดเฮา
เหยียบกิ่งไม้
ลางเที่ยก็คือคือคือจังโยนไม้ใส่จังซี่ติ
อืม
ตอก
อืม
ค่ะ
ตอกเออบัดคุดสิออกคุดสิแม่นอีหลีสุดได้โศกนั่น
จ้ะ
อืม
มันสิโลนลงมาหมากใหม่มันก็ป๊อกป๊อกงานนั่นงานนี้ก็ตกมาถือเฮาอ้าวแม่นได้เด้นี่ก็เลยว่ามาก็แม่นอีหลีจังซั่นน่ะ
อืม ค่ะ แปลกเนาะ ป้าลอนเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
อืม
ผู้เว้าถึงแต่กี้
จ้ะ
ครับ
ถ้ามันเป็นคือแต่กี้ก็ดีแม่เนาะว่าซั่นดอกเออเพิ่นเว้าอยู่หมู่บ้านเมื่อคืนก็ว่าอธิษฐานเบิ่งอันให้มีปาฏิหาริย์เบิ่งอยู่บ่อยู่นั่งอยู่ดีๆปัดออกแบดเรียกว่า
ครับ
<laughs> พองูขลาดมาบัดนี้โอ้ยว่าเออ
แต่ว่ามันแปลกมากเลยนะครับปลาหลอน
มันแปลกหลายนี่
อุปนิสัยของงูน่ะ
เออ
ปกติมันจะไม่เข้าหาคน
มันสิเข้าไปอย่างในไฟพร้อมเนาะ
ใช่มันจะกลัวคน
จุดไฟพร้อมเนาะ
อันนี้นั่งจุดไฟพูดกันมองมามัวมามันเลื้อยเข้ามาเฉยเลยไหม
เออเออ เออมาหาคนก็ไปย่างมันบ่นี่นี่เข้าไปในวอนเฮ็ด
ครับ ครับโอ้แต่
เข้าไปแถวธูป
เออถ้ามันอ้อมมาข้างหลังมาแอดมินมันมืด
เออ มันก็ไปย่างเนาะ
มันมืดเนาะอันนี้มันเข้ามากลางวงกลางไฟเลยอ่ะ
เออ ก็ข้าพากลางมาโหลด
เออแต่กล้องมันแพนไปไม่ทันตอนนั้นแอดมินกำลังจะวิ่งแล้วตอนนั้น
เออ เออ แต่ขอเด็กก็บ่ได้บ่แม่ได้แต่เด็กแปด
ค่ะ
ได้เลขแปดตัวเดียว
เด็กแปดตัวเดียว
อืมหรือว่าปู่แกจะอืมชี้ไปทางเลขความฝันของปลาหลอนแล้วหรือเปล่าเนาะ
เนาะ
อันที่ว่าสี่แปดหกนั่นน่ะ
อ่า อ่า
อืม
แต่ว่าอืมฝัน
ฝัน ฝันก่อนอยู่ก่อนสิไปลูกหลานพาไปไปพาลูกหลานไปขอนี่ก็ฝันก่อนแล้วละ
ครับ
ไล่มาก่อนแล้วเด็กนั่น
ครับ
จ้ะ
เพิ่นมาเพิ่นมามาสามคนน่ะมาเฮือนนี่ล่ะ
ครับ
เฮือนนี่ก็บ้านเลขที่ก็สามสิบเจ็ด
อ๋อมันตรงกับเลขธูปเมื่อคืนเลย
ค่ะ
มามามาสามคนผู้หนึ่งนั่นเป็นนุ่งขาวห่มขาวว่ามาจับแขนยืดออกอ้าวพี่น้องกันเพิ่นว่าอ่าคนดุบอกมาอ้าวพี่น้องกันเพิ่นว่าจับแขนยืดออก เพิ่นก็เขียนใส่มือนี่เพิ่นว่าตัวนี้หกศูนย์เพิ่นว่าแต่หกศูนย์นี่บ่ได้แนมดอกบ่ได้เบิ่ง
อืม
ครับ
นำเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ข้างนี้นั่นสี่แปดหกเด้อเพิ่นว่าก็ได้แนมอยู่ว่าสี่แปดหกเออก็บ่เป็นสีแดงดอกก็เป็นสีแบบออกขาวๆจังซี่ล่ะ
อื ม ครับ
ค่ะ
อันตัวเลขนั่น
อืมครับ
เอออยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเอาโลดเพิ่นว่า
อยากทำยังไงก็ทำเอาเลย
เออ
โอ
ใน้ฝัน
ค่ะ
อ่า
มันจะเอา สี่แปดหก นี่แหละมั้งเนาะเพราะว่า
เนาะ
หกศูนย์ นี่ป้าหลอนไม่เห็นเลขเด้
ค่ะ
บ่เห็นเลขแต่ว่าเพิ่นก็เว้ามาในตัวเพิ่นเฮาก็เมียนนำกันเดี๋ยว
ครับ ครับ
อืม
หกศูนย์ ก็ แต่ว่าเลาบอกเป็นตัวเดะ
อ้อ
หกศูนย์
ว่าบอกเป็นตัวเด้
อาจจะบังก็ได้เด้
เออมันเป็นทำนองนั้น
เหมือนเมื่อก่อน เก้าสิบเก้า กบสองตัว
เออ
นั่น เพิ่นมาให้เป็นปริศนา
แล้วก็บอกว่าหักขานี่
อ่า
คำว่าหักขานี่หรือว่าให้มันกลับหัวจั่งซี้บ่รึ
เออ เออ
เนาะ
คำว่าหักขาคือตายให้เฮาแล้วเลขตายให้เฮาแล้ว
เอออยู่ อยู่แล้ว
อยู่แล้วบ่ไปไสแล้ว
ดิ้นไม่
จ้ะ
แต่ว่าเฮานั่นซื้อเลขแบบอวยบ่เป็นซื่อๆนะ
ได้แล้วเนาะ ครับ
ค่ะ
เออ
บ่มีทุนเนาะ
เออ
เออลองอวยก็ เก้าเก้าสอง เก้าหกสอง ก็อวยไปแล้วเนาะป้าหลอนเนาะ
อ๋อ บัดนี้คือหวยป้าไปอำเภอป้าก็ไปเห็นถ่ายลอตเตอรี่ป้าก็เมียนมา
อือฮึ
<laughs> มันก็เข้าเบิดถ่ายลอตเตอรี่นั่นว่าถ้าก็แม่นเขาก็บ่ได้เงินบ่ลืมลอตเตอรี่ไว้นำแผงเขาพุ่น
โอ๊ย อยู่อั่น
อ๋อ
ในอำเภอพู้นบ่
เออ
อืม พอแต่เพิ่นว่าทุกข์ยากหลายแท้
เออเพิ่นว่า
เออนี่แหละมันเข้าความฝันเบิดยังมาสุดก่อน
เนาะ
ค่ะ
ก็ได้
เพิ่นว่าซวยหลายเนาะเพิ่นว่า
อืม
ช่วยหลายเพิ่นว่าสุดก่อนนั่น
เออทุกข์ยากหลายซวยหลายเนาะ
คันแม่นถูกลอตเตอรี่ใบนั้นถูกนี่แฮ่งสิซวยเนาะ ถูกแล้วบ่ได้เงิน
เออ
ถือกอัน
เออ
สามโตถ่ายนั่นน่ะเออโอ้ยคันแม่นว่า
ค่ะ
ถึกถึกรางวัลที่
เออ
หนึ่งก็จะเสียดายเนาะ
มันเป็นจังซั่นบ่น้อ
เนาะ
<chuckles> ครับ
เออ
ก็อันนั้นแฮ่งสิเป็นทุกข์
มันเป็นน้ำโศกมันเป็นน้ำโศกทุกสิ่งอย่างก็คือโศกของเฮา
ครับดวง ดวงของเราเนาะป้าหลอนเนาะ
แม่นคือแตะกี้แตะกอนถือดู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 นั่น
อืม
ห่วยลางเที่ยป้าในฝันได้นี่ก็
ครับ
ค่ะ
ก็ทำนองในฝัน
ครับ
ไปนี่เพิ่นก็มีบ้านเพิ่นได้ผีนั่น
ครับ
ผีหน้านี่
จ้ะ
อยู่บางเพิ่นเคยไปขอนั่นเปิดวิทยุฟังเลขออกเพิ่นม่วนกันเบิดเป็นกลุ่มอยู่เพิ่นม่วนกัน
อื มครับ
จ้ะ สิแม่นเพิ่น
สุดๆมันออกหกเจ็ดสมัยแต่หลายปีน่ะ
จ้ะ
ไปไปไปฝันไปฝันไปไปแอบฟังเพิ่นเว้ากัน
เออ
อืม
มาฟังเลขฟังเลขโดนเติบเพิ่นพากันโห่ขึ้นเพิ่นฟ้อนขึ้นอยู่แน่เพิ่นโห่หลายตกก็ไปแอบเบิ่ง
อืม
อืม ค่ะ
ออกแล้วออกแล้วเพิ่นว่าเจ็ดหกเพิ่นว่าสุดอยู่ในฝันแต่
อืม
สิแม่นเมืองเพิ่นนี่ก็ออกเลข
เมืองเพิ่นเออ
ค่ะ
เลข เลขออกก่อนเรา
เออบัดนี้มาฮอดก็ก็จำได้เนาะว่าฝันแนวนั้นก็มาซื้อเจ็ดหกก็เว้าให้ขู่คนฟังก็ก็จะซื้อซื้อก็ถือนำกันเบิดเนี่ยแต่กี้นั่น
ครับ อื
จ้ะ
เออ
อืม เพิ่
มครับ
มันมันมันออกคือกันตัวเมืองเขาก็เด่นเด็กตัวว่าซั่นดอก
นบอกคัก ค่ะ
เออแต่ว่าของเรานี่ออกก่อนเราเนาะของเขาออกก่อนเรา
<laughs> เออ เออ ก็จังว่าคือคือเพิ่นว่ามาดึงแขนไปจังซี่ก็คือเป็นตาแม่นอยู่
จ้ะ
อ่าเฮาก็ลองเบิ่งนะเนาะ
ครับ เป็นแนวทางเนาะป้าหลอนเนาะ
อ่าเป็นแนวเออทางเบิ่งถ้ามีผู้มักก็ลองเบิ่งตามมัน
ครับ
ค่ะ
ถูกนี่ล่ะ
ครับเผื่อได้โชคได้ลาภ
ป้าลอนมักบ่จ้ะ ที่เพิ่นเขียนให้
ซื้อ ซื้อแล้วเนาะบ่มักก็สิได้ไปหาแล้วเนาะ
ครับ ลองดูสัก
อ๋อ
<laughs> ลองเบิ่งแน่เนาะฝันอยู่เนาะเออ
ใบสองใบเนาะ ครับ
เพราะว่าฝันเป็นโตเนาะ
เป็นโตอยู่เด้
อืม
อืม
อ่า
งวดก่อนจะว่าปริศนาก็ไม่ทรงเนาะปาหลอนเนาะ
เออ
บอกเป็นตัวเหมือนกันนะตีง่ายอยู่นะเนาะ
เออ คันแม่นผู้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 เพิ่นเพิ่นซื้อหลายได้เพิ่นมีเงินหลายเพิ่นซื้อหลายดึงแขนเข้าไปนี่ดึงมือเข้าไปก็เขียนเด็กใส่มือก็หานี่ก็หาก็เป็นหาหาก็เป็นได้คันผู้นักคนเขาสิตีใส่นั่น
อื
จ้ะ
แต่ว่าเฮาหันซื้อเลขขึ้นตัวใดตัวนั้น
ม ครับ
ค่ะ
จังซั่นน่ะจังว่าส่วนมากมันก็สิบ่ค่อยอยากถือหรอกเพราะหยังฝันเก้าศูนย์ก็ซื้อแต่เก้าศูนย์จังซี่ติศูนย์เก้าบ่ซื้อนี่ติ <laughs> มันเป็นทำนอง
<chuckles>
จ้ะ
นั่นติเออ
อืมฝันได้ศูนย์เก้า
บ่กลับ <chuckles>
ประจำตัวนี้นั่นเออ
อืม
ตัวซื้อเลขบ่กลับเราออกนี่ประจำอ่า
ครับ แต่ว่าก็ เก้า กับ หกนี่ก็ต้องกลับไว้ด้วยเนาะปาหลอนเนาะ
อ่า แม่นเดี๋ยวลองอืมน้อยกลับก็น้อยเอาก็ยังดี
บางที
จ้ะ
ครับ
อ่า
เพราะว่ามันเคยเป็น
แต่ว่าถึงถึงถึงคือเคยซื้อมาบ่เคยกลับจักเทื่อเด้อเด้
แต่ว่าหั้นอย่าลืม
อ่า
สี่เก้าแปด เด้อป้าลอน
ก็สิบ่ลืมแล้วเนาะของเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้เบิ่งเบิ่งเอาแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดเอาเพิ่นก็จับมือมาใส่กันจังซี่ติ
เนาะ จ้ะ น่ะ กับเก้าศูนย์
แล้วแต่สิเฮ็ด ฮะ
กับ เก้าศูนย์ นำแหน่ตัวกลับ
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดเอาเพิ่นว่าจังซี่ติ
อื
เออห้อยมันเข้าอยู่ตัวคิดว่าคันสิแนว
ม
จ้ะ
นี้กับถึงเบิ่งเฮาไปเอาแล้วมันบ่ไหลเด็กน่ะ
ค่ะ
นี่
อ่า
ตอนที่ไปเอาน่ะ ปาหลอนว่าตอนแรกเห็นเลข
เออ
แปด
อ่า
พอจะว่าให้มันเป็นปาฏิหาริย์เหมือนเมื่อก่อน
อ่า
งูมาเลย
เออเป็นปาฏิหาริย์
งูก็เลยตีเป็นหก
<laughs> แม่น
ก็แปดหก
งูก็หก
อ่า
มันแปดหก ตรงกับความฝันของ
อืม
อ่า
ปาหลอน
จ้ะ
อยู่ดีๆงูวิ่งเข้ามา
อ่า
ปาหลอนเห็นแปดตัวเดียว งูตัวเล็กเป็น แปดหก
มาก็มาบางเด็กแปดหั่น
เออ มาฝังเลขแปดแล้วก็พูดปาฏิหาริย์
อืม
อ่า
งูตัวเล็กก็ตีเป็นหกนะปาหลอนเนาะ
อ่าแม่น
จะไม่ใช่แปดหกแล้วบ่ที่ปาหลอนฝันน่ะเนาะ
อ่า
อั่น
อ่า
สี่แปดหก
ในในฝันเพิ่นบอกตัวใดก่อแหน่จ้ะป้าลอน
ในฝันนั่นเพิ่นมาเบิ่งเอามือมาเพิ่นว่าเพิ่นก็ดึงมือไปจังซี่ติดึงไปทั้งสองข้างเพิ่นก็เขียนข้างนี้นั่นหกศูนย์เด้อแต่บ่บ่ได้แนมนำเพิ่นดอกตัวว่าหกศูนย์แต่ว่าข้างนี้นั่นสี่แปดหกเพิ่นว่า
ครับ อื
อืม
เพิ่นก็จับมาใส่กันแล้วแต่สิเฮ็ดเอาเพิ่นว่าติบัดนี้
ม
จ้ะ
อืม
อ่า
สิแม่นเพิ่นบอกให้กลับนำเดะนี่
ครับ เออ
แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเพิ่นว่าติ
น่ะ
เออ จะกลับด้วยนั่นแหละนะ
ค่ะ
อืม
แล้วแต่จะนี่ตามเอา
แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเพิ่นว่า
ครับ อืม มาก็มาบ้านใช่ไหมปาหลอน
อ่า เมื่อมาอยู่บ้านนี่ล่ะบ้านกับบ้านเลขที่ก็สามสิบเจ็ดเลขธูปเมื่อคืนก็สามเจ็ด
อืม
จ้ะ
อืม สามเจ็ดสองเนาะเลขธูปเมื่อคืน
สามเจ็ดสอง
อ่ามาสามคน
จ้ะ
ครับ
คือจังเป็นพี่น้องนี่ล่ะแต่ว่ามือหูเมื่อมาแล้วมานั่งคิดกูคือจังบ่มีพี่น้องแบบนี้
อืม
อืม
แต่แต่อยู่ในฝันนั่นเป็นพี่น้องอ่า
ครับ
ค่ะ
มาแต่พุ่นละมาแต่ไกลว่าซั่นผู้หนึ่งน่ะนุ่งขาวห่มขาว
ครับ
ผู้นุ่งขาวห่มขาวที่บัดสิเมื่อเราลุกขึ้นแล้วว่าเบิ่งเอามือมานี้แล้วว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็เขียนให้ตัวนี้หกศูนย์
ครับ
หกศูนย์เด้อแล้วว่า
ครับ
จ้ะ
ตัวนี้สี่แปดเก้าเด้อก็ได้แนมนำอยู่ตัวหกศูนย์บ่ได้แนมอ่าสี่แปดเก้าตัวนี้แล้วว่าโอ้ยสี่แปดหกแล้วว่า
สี่แปดหก
สี่แปดหก
อ่า
แต่ว่าก็อย่าลืม
อืม
สี่แปดเก้า เด้อป้าลอน
อันบังใบบ่เลขบังบ่
ครับ
แม่น
อืม อาจจะ
อืม
อาจจะนี่เนาะปัง
เป็น หกเป็นเก้า
ใช่ๆอาจจะ
อืม
นะคะ
บัง
อืม
แล้วก็หลังจากที่ทำพิธีมาเสร็จมาเมื่อคืน กลับมาบ้านเห็นงูอีกตรงนี้อีก
<laughs>
งูตามมาบ่วะ งูน้ำใช่ไหมครับปาหลอนงู
เออ งูน้ำดอกงูกินปลาตัวนี้ตัวนั้นงูกัดคนตายนั่นแหล้ว
งูอ๋องูกินปลา โอ้ย
อืม ค่ะ
เออมันบ่เป็นตามีติเพราะว่านั่งทำพิธีอยู่แปลนกับแปลน
ครับ
จ้ะ
อันยังก็ปัดออกเบิดได้อยู่บ่อยู่กับพอโบมา
อืมเป็นไปได้ยังไง
ด้วยมากกับบ่เข้าบ่อนอื่นก็บ่เข้ามาเข้าบ่อนเฮ็ดนั่น
<chuckles> กลางวงเลยเนาะ
<laughs> กลางบ้งเลยคันแม่นไปผู้เดียวขึ้นอยู่พุ่นเนี่ยแล่นเดียวไป
แล่นนั่นแหล้ว <chuckles>
อืม
แต่ว่าธรรมดานั่นสิไปผู้เดียวเอาหวยนั่นแต่กี้นั่นเขาก็ผู้ไปนำเขาก็อยู่ไกล
ครับ ครับ
อืม
ๆข้อยก็เคยเอาเคยแม่น
ค่ะ
แต่กี้ผู้มีวีซ่าเพิ่นเนาะ เพิ่นมีวีซ่าเพิ่นก็มาชวนอยู่ให้ข่อยไปขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิเฮ็ดเองนะ
อ๋
จ้ะ
ก็บ่อยากให้เฮ็ดนะเพราะว่าเอาวีซ่าคุมเพิ่นนะบ่อยากมาอันนั้น
อ ครับ ไปข่มเหง เราไปขอเนาะ
เหมือนบังคับ
เออบ่อยากบังคับเพิ่น
ปาหลอนเนาะ อืม
จังว่าก็บ่ได้เอาแบบมีวีซ่าจักเที่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
เราไปขอเพิ่นอย่างงี้แล้วเนาะดีแล้ว
นี่มีแต่ไปขออืมอ่า
ครับ เพิ่นให้มาเราจะได้แลกเปลี่ยนให้เพิ่น
แม่น
เผื่อได้ไก่ได้เหล้าหายไก่ตัว
อืม เราหายไกลตัวนี่ละคันแม่นออกวิกนี่ล่ะคันแม่นถือปังๆนี่ใส่โลด
ครับ
สิได้กินโลดหน้าเมาโลดหน้าหัว
อืม
ครับ
ตีดินโลดหน้า
ค่ะ
ครับ
พอดีช่วงใกล้เกี่ยวข้าวพร้อมเนาะ
เออ
อืม
วางสันหน้า
ครับอืมทีนี้หลังจากที่ขอมาเมื่อคืนป้าหลอนมานอนฝันดีไหมครับ
เออ บ่
อ๋อเงียบ
บ่ฝันอยู่ซื่อๆอยู่
เงียบเลย
เงียบเลย
จะอยู่แล้วบ่ตัวนี้เนาะ
อืม
อืม
อืมเงียบบ่ฝันบ่หยังบ่
อืม
จ้ะ
บ่อันนั้นเลย
อืม
คันฝันฝันได้ก็มีแต่สิตัวเฮาไปเรื่อย
อื
ก็เป็นบ่ฝันน่ะ
มครับ
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
ก็สิตัวนั้นล่ะเนาะ
คิดว่าสิบ่ว่าหยังอีกสิบ่เอาไปเอาไปวนเพิ่นอีกนะคือสิสิ
ครับ ครับ
จ้ะ
เสี่ยงเบิ่งตัวนี้ล่ะ
ครับ
ลองเบิ่ง
บางทีป้าหลอนแบบเขียนเลขมาเสี่ยงไว้บางทีเพื่อนก็มาเข้าฝันเนาะ
อ่า โอ้ยตะกี้นั่น เพิ่นมาเข้าฝันสองเที่ยสามเที่ยเพิ่นมาบอกเป็นโตนี่ละ
ครับ
ค่ะ
เสือเอาเด้ออืมเพิ่นว่า ตัวนี้เด้อเพิ่นว่าอั่นติ
จ้ะ
ครับ
อ๋อบอกเด็กตัวนี้ก็เลยเขียนเขียนแล้วก็ใส่หัวบนนอนมายืนอยู่ทั้งหัวโลดเดี๋ยวตะกี้นั่น
อ๋
อืมค่ะ
ปีปีปีเลขเข้าดีๆนั่น
อครับ
จ้ะ
ครับ
ห้วยเพิ่นว่าเอาให้แล้วบ่เสียกันบ่เย็นนี่เพิ่นว่านี่สิเอามานอน
อืม
เออ
นำอยู่บ่เพิ่นว่า
เออคือจะลบหลู่กันแท้อย่างงี้เนาะ
เออให้ซื้อรถเป็นหยังเพิ่นว่า
จ้ะ
อืม
มาขึ้นรุ่นจนบ่นอนจนได้ไปนอนนำหลานพุ่นบ่พากันนอนเลยคือจังคือเป็นโตมาอยู่นำสิติเพิ่นมาขออยู่นำเป็
อ๋อ ครับ
จ้ะ
นโต
เออ
ถืออยู่ว่าแม่นเว้ยนับเที่ยก็บ่ได้เป็นสิบเป็นเช้าเที่ยพุ่นซ้อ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 นกันแต่กี้นั่น
ค่ะ แต่ว่าหั้นถูกบ่หลายแม่นบ่ค่ะ
อืม บ่หลายเดี๋ยวของขายไก่ไปซื้อเนาะ
<chuckles> ขายไก่ซื้อ
สิบบาทเช้าบาทนี่เดียว
จ้ะ อืม
อืม
เออ
พอได้ค่ากับข้าว
อันอันแนวฟังวิทยุก็บ่มีฟังแม่นบ่ล่ะฟังหวยแต่กี้พากันมาอยู่ทงมันลำบากแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
ก็ให้ไปฟังในบ้าน
ครับ
อืม
เอาในบ้านคันเด็กออกคันแม่นของเฮามึงแลนมาเด้อเด้อมึงแลนน่ะมึงห้องเพลงมามึงก็ห้องเพลงแลนห้องมาเฮ้อถือกแล้วทั้งนี้วะ
ค่ะ
<laughs> แต่กี้นั้น
<chuckles> วิ่งร้องมาเลยแบบปะหลอน
เขาเว้ากันเด้เออสัญญากันเด้เพราะว่าผู้ถาฟังมันก็ใจห่อนเนาะ
เออเฮมาเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ
ฟังพากันสื่อเบิดซุ่ม
เออ
สื่อเบิดสุขูสุคนติ
ค่ะ
โอ้ยคิวหลายคันคือแต่กี้คิวแห้ง
อืม
ก็มีปีหนึ่งสิลงหน้า เงินบ่มีพ่อบาทพ่อใหญ่เถียงนั่นว่ากูบ่มีเงินพ่อบาทได้เฮ็ดจังไดลงหน้านี่มึงไปขอเด็กเนี่ยไป
อืม ค่ะ
กูมีเงินสามสิบบาทเท่านั้นเบิดตนเบิดโตแล้วว่ะเดี๋ยวยังซื้อกินดำหน้าแล้วว่ะ อืม ไปขอได้แปดศูนย์นะเว้ย
อืมครับ
ยามมื้อแรกมาออกแปดศูนย์ม่วนกันเบิ่งบ่เป็นมีเงินซื้อกินดำหน้า
<chuckles>
<chuckles>
มีเงินลงนาเลยเนาะปาหลอน
<laughs> แม่นี่นี้ได้เออแต่กี้นั่นเออ
เพิ่นสิเหลือโตนเนาะค่ะ
ครับ
นี่ก็สิบ่แม่นบ่คือบ่มันคือคืออยู่
ค่ะ
มันคือ
แต่ว่าไปขอนี่ที่มันได้แต่เด็กแปดนี่ติ
มันใช่แล้วแหละป้าหลอน
ซึ่งมันก็เป็นวันแข็งพอ
แล้วงูน่ะมันมาผมนี่แหละเชื่อตรงนั้นแหละ
อืม มันคือเป็นเด็กแปดตัวเดียวจังว่าว่าแต่แปดนั่นชัดเจนแห้งนอก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขหกบ่ชัดแม่นบ่
เลขหกอยู่ข้างหันบ่สัตว์หันเป็นหกอยู่หันบ่สัตว์
ญ้อน ญ้อนมันบ่ชัดหรือเปล่า งูน้อยก็เลยมา
งูเลยมาก็งูนั่นเด้
เออ
ก็หก
เออ
เออ
จัง ๆ เลยนั่นน่ะนะ
แต่มันมาหกหันคือหกอยู่มันหันบ่สัตว์น่ะ
อืม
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 ไป
แต่กี้นั่นว้ายคิวหลายนั่นเดียว
ค่ะ <chuckles>
ครับ เป็นตา
ออกแปดหกอันออกแปดศูนย์ให้มึงมวนโลดเด้อว่าซั่นนอนแกขี้ต้มโลดมึงนอนแกขี้ต้มทากูโลดว่าซั่นในฝันนั่นในในไปขอนั่น
อืม ครับ
ป๊าด เพิ่นบอกปานนั้นเลย
แม่นอีดีบ่เด็กออกแน่นอนแกขี้ต้มเด้อเฮานั่นตามสัญญาเพิ่น
ค่ะ
อืม เพิ่น
<laughs> มักมักจังซี่ผู้นี้นั่น
ให้ม่วนบ่
เออ มักม่วน
สนุกสนานเนาะ
มันก็มีบัวข้วยนอนนอนอยู่ข้างหน้าก็นอนเกียกเด้อ
จ้ะ
<chuckles> ก็คิดต้อง
<laughs> เออแม่นอีดีนะต้องเฮ็ดให้นะเออมึงนอนเกียกขี้ต้มถากูโลดมันนะในฝันนั่น
ครับ เหมือนเหมือนเราไปบนบาน
แบบว่าเฮาไปขออะไรแล้วมาฝันนั่นน่ะ
จ้ะ
ครับ
เออ
เพิ่นก็มาย้ำ
ถือกันหมดทีบแล้วปีนั่นก็ได้อืม
แม่นคัก
ถือรู้ได้น้องแต่กี้ถือรู้อีแห้งอีดี
อืมครับ
อืม
เออ
ๆ ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเริ่มเงียบแล้วใช่ไหมป้าหลอน
บ่มันคือ เพิ่นก็มันสิ่งแวดล้อมมันก็อยู่ในข้างหลายเนาะ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นก็สิไปบ่อยู่คือเก่าจิจังไดแล้วแม่นบ่ล่ะ
คนมาอยู่นาเยอะ
เออ แม่นคนมาอยู่แต่กี้คนบ่มีไผติ
จ้ะ แต่กี้มีแต่ป้ารอนบ่อยู่ผู้เดียว
อืม เออ กับเถียงนั่นเถียง
อืม
พ่อใหญ่นั่น
ค่ะ มันก็เงียบสงบเนาะ
โว้ยหนอมิดเป็นตาย้านทางกับทางลูกหลังอยู่ติสมัยแต่กี้เออ
จ้ะ <chuckles> บ่ทันได้เป็นจั่งซี้ซ้ำ
บ่ได้ทั้งคันฮอดใกล้เลขสิออกมาบ่อึดแต่ผู้มาถาถาม
อืม
เอาประตูเอาไม้ไผ่กั้นประตูไว้มายืนถ่ายอยู่ข้างหน้า
ลี้เข้าป่าหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยก็ออกทั้งเทาะทั้งนอกนี้ก็อยากอายคนเออ
จ้ะ อืมไปดีใน
อืม
มันดังแห้งอยู่แตะกี้
ป่า
ครับ
นั่นมันดังแบบบ่แม่นว่าออกคลิปออกหยังดังแบบอันอันไปเอาเลขหันเลขนี่นะอีนั่นมันสึกฝันดีหลายมันไปเอาเลขถือหลายจังซี่นะ
ไทบ้าน
เขาพูดต่อ
จ้ะ
ๆ กัน
เออ ดังแห้งอีหลีแตะกี้นั่น
ดังแบบคนซา
คนซานั่นแตะกี้นั่นแม่นอีหลีได้อืม
อืม โอ้โฮถ้าว่ามีสื่อ Social แบบนี้โอ้
แต่ว่าคันว่าข่อยได้ได้เลขบ่สั่นเขาก็ซื้อกันสนั่นโลดก็ถือกันเบิดบ้านโลดอีหลีคือกัน
อืม เออ
เขาก็ให้มาผู้สิบผู้เศร้ามาซื้อของยาสูบยาสีบสิติ
จ้ะ
ซื้อเฮ็ดให้อันเพิ่นกินติ
ครับ
ผู้หาผู้สิบอืม
เสียดายเนาะ อันงวดนั้นบ่ได้ไปเลี้ยงเพิ่น เพิ่นก็เลยเป็นต่างมาแต่พู้นเลย
เออแต่พุ่นลามันผิดสัญญามาแต่พุ่นลาเออ
อืม
จั่งว่างวดนี้ผู้ใดได้โชคลาภเนาะ
จังว่ามันเป็นเป็นไปคือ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 จังบ่เชื่อกันจังซี่ติ
จ้ะ
อืม
นั่นเที่ยให้มาถือแล้วเฮาบ่บ่ซื้อจังซั่นติล่ะบัดนี้
ครับ
มันเป็นจังซั่นสุดที่มันออกหกสิบนั่นก็ให้มาตรงๆได้
ป้าลอนบ่ซื้อ
โอ้ยก็นอนอยู่หันแล้วก็หมาหน่อย
<chuckles>
พ่อใหญ่ไปซื้อเลขให้แน่น่าบ่เราบ้านติบัดนี้
อืม
คำบ่บอกก็เสยไผเสยมันวายมาแล้วว่าเลขออก
เลขตัวเดียวเนาะป้าหลอนเนาะ
เออโอ้ยยังว่าเออ
หกศูนย์ตัวเดียวเลย
คอยโทรหาเจ้ารู้อยู่มันมันเป็นต่างคนต่างบ่หลับติ
จ้ะ
ครับ
สุดนั่น
อืม
เบิ่งติมันเป็นจังซั่นล่ะมันเป็นคือคือบ่เชื่อกันไปเลย
อืม
มัน
ครับ
เออ
เป็นเหมือนนำดวงเราพร้อมเนาะ
น้ำดวงเฮา
อืม เป็นที่ดวงเรา
เออแม่นอยู่แม่นจังซั่นอีดีเ
ดวงแอดมินพร้อมเดะ
อืม
ออ
แทนที่สิได้ลงช่องให้ท่านผู้ชมงวดนั้นน่ะ
โอ้ยคันคือแต่กี้ลูกหลานเอ้ยได้น้ำกันเบิดที่เบิดแดนอีดีเดี๋ยวถือกหลายเดี๋ยวแต่กี้แต่ก่อน
เออ
เออ
งวดนี้ก็ให้
ถ้าว่า
เออ
เข้าเนาะ สิได้เลี้ยงไก่
แมนคันแมนก็สิแมนสิบ่แมนบ่เนาะมันคืออยู่เนาะ
อืม ถ้าปู่ท่านให้หลาย ๆ งวดก็จะได้สร้างหอสร้างโฮงให้ปู่เนาะแม่เนาะ
แมนเออ
ครับ
มันก็คืออยู่หวาค่ะ
ครับ
เออ
ไป
ค่ะ
มันเขามันเขามันคือคืออยู่
ครับ
เกิดปาฏิหาริย์ให้เห็นแน่จังซั่นสิเฮาว่าแบบผมโง่สุดรวยมาเนาะโอ้ยว่าอือ
มัน ครับมันเกิดให้เห็น อืมครับ เห็นจัง
ที่แรก
ๆเลยเนาะ
เออ
บ่เชื่อเนาะ
เออ ถ้ามัน
งูมา โอ้
อืม
<laughs> ก็คือเป็นตาคืออยู่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ครับ
อือ
ไปขอบคุณ
อ้าว
ค่ะ ขอขอขอบคุณป้าลอนหลาย
ครับขอบคุณป้าหลอนมาก ๆ ครับ
ๆค่
แม่นค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
หวัดดี
สวัสดีครับ
อ่า
ดีค่ะ
ว่า
นะครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับผม แนวทางของป้าหล่อนนะครับผม
ห้วย เขาฝันนั่นมาอัน
ประจำงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
มาเกียรถมากระทูนเกียร์ขี้เกียร์กระทูนมาเสียงมันดังออกหูมันย่ามจอดมันดัง
เจ็ดนะครับ เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
โดนลงจากเกียร์แต่ว่ากู อยู่น้ำมึงในเด้อเพิ่นว่า
มีเลขธูปแล้วก็เลขความฝันของป้าหล่อนนะครับ
มาแล้วมาบอกเลขอยู่นั่นก็ยังว่าแตะกี้นั่น
แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับผมเนาะ
ทีนั่น
มีตัวเน้นแล้วก็ตัวรองนะครับ
คือเป็น
แล้วก็เลขธูปสามเจ็ดสอง
เป็นจังได๋ก็ถือต้น
ตรงกับบ้านเลขที่ของป้าหล่อนด้วยนะครับผม
เออมันเลีย
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับผมมีโชคมีลาภ
เป็นมาเป็นมาฮักมาหายไปแล้ว
เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
โอ้ยแต่กี้เนาะ
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ผู้ลางคนเขาอิจฉาเขาจนได้ว่า